นี่ อาโลฮะ สวัสดีครับ มนกับบ่าวปังครับ วันนี้มนกินหมูกระทะในกระท่อมนะครับ เอามาแหละ มาก็ใส่น้ำจิ้มปันก็พองแหละ หมูกระทะ หมูกระทะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บางคนเขาบอกว่า เวลากินหมูกินเนื้อแล้ว บ่าวปังไม่ได้กินเลยนะ มันจัดให้ไปให้กะละมังกินคนเดียวเลยนะ บ่าวปังนะ อันนี้ไม่ได้ว่าบางที่เขาก็กิน เขาก็ไม่อยากจะลงออกกล้องอะไรอย่างงี้ พี่น้อง มน บางที่ถ้าเกิดมนกินคนเดียวไง น้องๆ นุ่งๆ หลานๆ ไม่ได้กินนะ มนก็กลืนไม่ลงนะ บางที่เขากินสดมากๆ ก็ไม่ค่อยดี แต่ว่ามนอะแก่แล้ว กินอะไรก็คงไม่มีประโยชน์อะไร อะไรเงี้ย มนก็เลยแบบว่า ต้องกินครับพี่น้องเนาะ เอามาหวานเนื้อมาดูโซ่ฟองดู แน่ นี่นะฮะ แอน อันนี้ไม่ได้โชว์นะ อยู่ที่ในบ้านหลังเล็กครับพี่น้อง อยู่ที่กระท่อมในไร่นะครับ แล้วพรุ่งนี้ก็กลับไปในเมืองนะครับ ไปหาน้องน้ำอุ่นเขา น้องลินเขาอะไรเงี้ย ก็จะไปทำให้เขากินนะฮะ ถ้าไฟไม่หลับมนก็จะถ่ายให้ดู ถ้าไฟหลับก็มันถ่ายทำไม่สะดวกนะครับ ปูเลยประเทศพม่าตอนนี้ เร็วๆ หลับๆ ตื่นๆ ครับ เอากลางปูนไอเอิญ เอาแหละ มันหันในสถานปาน มันกวน ปังยังเหมือนเน่าอยู่นะมั้ย กึ่งเจ้มเปใช่ เพราะตอนนี้ก็กำลังจะลงเมล็ดถั่วลิสงนะฮะ แล้วก็เข้าไร่ ต้องมาเอาพวกหญ้าพวกอะไรเงี้ย ทิ้งนะครับ แล้วไปๆ มาๆ ก็น้ำมันรถก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ น้ำมันรถก็แพงครับ หมูกระทะแบบบ้านๆ นะฮะ เอาหม้อกระทะไปวางบนตะเกียงไอ้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะ ต้องใช้ไฟแบตเตอรี่เอา แบตเตอรี่เนี่ยสิ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ ภาษาไทยก็ คันจะเป็นเบ็ดใจได้เลยเนี่ย กินแน่ พักจะแน่ อะไรนะ ไข่ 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 เนี่ย ไข่ไก่ ฮะ หมูนั่งแบบนี้ยังไม่ใส่กางเกงนะ ที่จริงไม่ใส่กางเกงนะ เนี่ย มองไม่เห็น มันแคบครับ 5 ปียาเอามากินอ่ะ แบง อาสัก 18 แล้วรุ่นนั้น ชั่วนะ แบบนี้สุกแล้วก็เอาขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดว่ากินเสร็จแล้วก็ที่ไหนที่ช่องว่างก็เอามาใส่ เอาของสดมาใส่เหมือนเดิม แต่ว่าไม่เสียดาย ไม่มีกุ้ง ไม่มีปลาหมึกเหมือนเมืองไทยนะพี่น้อง นี่ก็มีแต่หมูแล้วก็เนื้อสัตว์ ไม่ใช่ หมูไม่ใช่เนื้อสัตว์อะนะ มีแต่หมูแล้วก็มีเนื้องัวครับ เจ้มเดี๋ยวใจเกิงหมักหมูก็เจ้มน่ะ ดีด้วยหมักหมู เจ้มไปซะ เอามาใส่งิบมาใส่ เนื้อแหลงเนื้อหางเนี่ยกินมาใส่ด้วย อะไรสุกก็หยิบกิน อะไรสุกก็หยิบใส่ให้ในเด้อ กินได้เด้อ แท่งห้า แท่งสี่ ผักน้อยเรียบนะฮะ หันน้ำมัน ครับ ၽၵ်းၼွႆႉမၼ်းၼႃႇ။ ထႅင်ႈမႃးၼႆႉငႃႈ ဢဝ်ပႅတ်ႇၵပွင် ဢဝ်မႃးၼိုင်ႈ ထႅင်ႈလူတူၺ်း ယႂ်ႇဢွၵ်ႇမႃးလႆႈငႆၼၼ်ႉ ယႂ်ႇမႃးၸဵပ်းၵွႆးႁႃႉတေႃႈ မႃးလႆႈလူး ဢဝ်မႃးမၼ်းၼိုင်ႈလႄႈ ၸၵ်ႉၵၸၼ်မႃးဢိၵ်ႇလႄႈ ပီႈၼွင်ႉတူၺ်း ดูครับพี่น้อง จักจั่นอะ หรือว่าใยอะไรอย่างเงี้ย เพราะอยู่ในป่าเนาะ แต่มันกินได้ครับ จักจั่นแบบนี้กินได้เลย เดี๋ยวมนจะย่างนะ อย่าละมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นอาหารของมนอะ กินเยอะๆ บ่าวปัง ถ้าไม่อิ่มไม่นอนกันเลยนะ แล้วก็มีเบียร์กระป๋องหนึ่งเนี่ย เอามาเปิดได้เลยบัง ไม่เป็นไรหรอก นานๆ กินที เปิดโชว์หน่อยแล้ว ไม่ต่างไปทางไหน อันนี้สูนนะคะ อันเมื่อกี้ได้เสียงของละ มันก็ปอง มันเบี้ยมืออันเมื่อเสียงอ่ะ เบียร์ โอเคครับพี่น้องเนาะ มนลาพี่น้องไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมนจะกินอย่างสนุกสบาย สะดวกสบายใจ ตอนนี้มันแคบนิดนึงนะฮะ แล้วก็มนก็บางทีอาจจะ <laughs> หม้อมันไม่ค่อยร้อนนะ มนก็อาจจะเอาหมูลงไปต้มตรงนี้ เหมือนทำเป็นสุกี้อย่างเงี้ย แล้วก็กินกันเลยนะครับพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามครับพี่น้อง ขอบคุณครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในแฟนเพจและยูทูบนะครับ ชีวิตคนไตต่างแดนครับ ยังรัก FC ใหม่ FC เก่าทุกคนนะครับ ถึงแม้ว่ารายได้มันหลักพันนะครับ หรือแต่หลักร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ บางคนก็ขอบคุณที่เข้ามาหลา หรือว่าขอบคุณที่เข้ามาหลามา แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาชมด้วยครับ